เห็นเมนูเห็ดย่างที่ไต้หวันแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวครับ ก็เลยเดินไปเปิดเตาย่างเองซะเลยครับ เห็ดออรินจิฉ่ำซอสย่างหอมๆเพิ่มความแซ่บราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดตามลงไปอีกครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยแถมคนกินเจเนี่ยกินได้ด้วยครับ มาอีกครั้งกับเทศกาลกินเจ Amazing J Fest 2 Light the Town Up วันที่ 3-11 ตุลาคม 2567 ที่จุฬาซอย 5 ที่เดิมครับ เจปีนี้อิ่มเจอิ่มบุญ อิ่มทุกความสนุกมา เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันก่อนเลยครับ บอกเลยนะครับว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเป็นสูตรเจนะครับ ใส่พริกขี้หนูสวน รากผักชี น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำมะนาว ใบสะระแหน่ ใบโหระพา ใส่โถปั่นแล้วปั่นให้ละเอียดได้เลยครับ แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปผสมซอสสำหรับทาเห็ดกันนะ ใส่ซอสเห็ดหอมครับ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันงา น้ำอุ่น เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะคนผสมให้เข้ากัน นี่ครับ ได้แล้วครับ ซอสไว้สำหรับทาย่างเห็ด มา เดี๋ยวเราไปย่างกันต่อเลยครับ พอเราได้น้ำซอสแล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งเตาใช้ไฟกลางในการย่างนะครับ นำเห็ดออรินจิของเรานะครับ วางลงไปบนตะแกรงได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำน้ำซอสของเราเนี่ยมาทาให้ทั่วทั้งชิ้นเห็ดเลยนะ ย่างจนเห็ดสุกได้เลยครับ นี่ครับ กลิ่นหอมฟุ้งมากๆ ระหว่างย่างนะครับ เราก็จะทาซอสไปเรื่อยๆด้วยครับ เพื่อให้เห็ดของเราเนี่ยได้ฉ่ำซอสสุดๆ พอได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำเห็ดของเราเนี่ยมาตัดเป็นชิ้นพอดีคำนะ และจัดใส่จานได้เลย หรือใครนะครับจะกินทั้งชิ้นแบบนี้ก็ได้นะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแบบฉ่ำๆเลยครับ หอมกลมกล่อมสุดๆเลยครับ